Philly Music Station. มันโดน You.
เสียน้ำตาไปตั้งเท่าไร เสียน้ำใจให้เธอเสียเปล่า จบกันสักที ไม่ต้องยืดยาว พอแค่นี้ ที่แล้วมาเคยหลอกตัวเอง คิดไปเองว่าเธอจริงใจ ทุ่มเทเท่าไรไม่มีอะไรจะดีขึ้นมา อยู่กับท้องฟ้าเดินผ่านสายฝนจนผ่านพ้นถึงเข้าใจ แค่ความทรงจำที่ทำร้ายใจโยนทิ้งไปไม่ต้องเสียดายออกไปตากฝนจะแรงเท่าไร ออกไปให้ไกลไม่ต้องพบเธอ ขอมีโลกใบใหม่โลกที่ไม่ใช่เธอ บังเอิญยังมีหัวใจ ให้คำว่ารักเกิดใหม่สักที ในวันพรุ่งนี้เธอจะไม่เห็นใครในวันที่ฝนซาฟ้าคืนสดใสฉันขอ เอาหัวใจ ให้คนที่รักจริง เพราะหัวใจยังเจ็บจำ เพราะทุกคำที่เธอพูดไป กี่คำสัญญาไม่มีความหมาย จบกันสักที อยู่กับท้องฟ้าเดินผ่านสายฝนจนผ่านพ้นถึงเข้าใจ แค่ความทรงจำที่มันทำร้ายใจ โยนทิ้งไปไม่ต้องเสียดายออกไปตากฝนจะแรงเท่าไร ออกไปให้ไกลไม่ต้องพบเธอ ขอมีโลกใบใหม่โลกที่ไม่ใช่เธอ บังเอิญยังมีหัวใจ ให้คำว่ารักเกิดใหม่สักที ในวันพรุ่งนี้เธอจะไม่เห็นใครในวันที่ฝนสาดฟ้าคืนสดใสฉันขอ เอาหัวใจ ออกไปตากฝนจะแรงเท่าไร ออกไปให้ไกลไม่ต้องพบเธอ ขอมีโลกใบใหม่โลกที่ไม่ใช่เธอ บังเอิญไม่มีหัวใจ ให้คำว่ารักเกิดใหม่สักที ในวันพรุ่งนี้เธอจะไม่เห็นใครในวันที่ฝนสาดฟ้าคืนสดใส ฉันขอ เอาหัวใจ ให้คนที่รักจริง ในวันที่ฝนสาดให้เธอรู้ไว้ฉันขอ พาหัวใจ ไปเจอรักจริง
Philly Music Station.
ค่ะกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดของสาวพัดชาแล้วก็อย่างที่บอกกับคุณผู้ฟังชาวยู106ไปแล้วนะคะว่าฟังเพลงของเธอจบแล้วใช่ไหมก็ต้องได้พูดคุยกับเธอแล้วตอนนี้พัดชาอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยยังเสียงสดใสเหมือนเดิมเลยด้วย
แม่นวล
เนาะนะพัดชาจ้ากับซิงเกิลใหม่นี้มีชื่อว่า
โลกใบใหม่ ไม่มีเธอค่ะ
อ้าวอันดับแรกเลยเนี่ยก็ต้องมาพูดถึงความหมายของเพลงนี้กันก่อนเลยค่ะพัดชา
ค่ะก็อย่างที่ฟังไปเมื่อกี้ค่ะ
อือหือ
คือจะชวนออกไปเล่นน้ำฝนกัน
โอ้ยโรแมนมากเลยแบบว่าชีเธอไม่แคร์อะไรเลย
คือเพราะว่าบางทีคนที่เขาเดินตากฝนเขาก็ไม่ได้ต้องอกหักอย่างเดียวเนอะ
อืมใช่
ก็อาจจะบางทีก็เหมือนแบบ ก่อนที่เราจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็อาจจะต้องผ่านอะไรที่มันไม่ค่อยดีบ้างอย่างเช่นเจอฝนบ้างเจอพายุบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
อืม
ถ้ามันจะเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ดีกว่าแล้วก็ยังไงก็ลองดูดีกว่าเนาะ
ค่ะเพราะว่าเหมือนกับเป็นการให้กำลังใจสำหรับคนที่อยู่ในภาวะที่มีความรู้สึกว่ากำลังอ่อนแอในเรื่องของความรักหรือว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนาะ
ค่ะ
ค่ะพอมาเจอเพลงนี้พอเวลาตอนแรกเนี่ยพอชื่อเพลงบอกว่าโลกใบใหม่ ไม่มีเธอมันมีความรู้สึกประมาณว่าเฮ้ยหดหู่มากอ่ะ มันดูแบบเฮ้ยรันทดอ่ะเพราะเพลงพัชชาออกมาแต่ละเพลงนี่มันเสียดแทงกระแทกหัวใจมาก
<laughs>
นะแต่เพลงนี้เป็นอีกหนึ่งอย่างก็เป็นอีกเหมือนอีกหนึ่งหน้าของพัชชาเลยก็ว่าได้
ค่ะ
อืม
ก็ มาเป็นเพลงมีจังหวะบ้างแล้วนอกจากมีจังหวะแล้วยังแบบว่าฟังมีคนมีแฟนคลับฟังแล้วบอกฟังจบแล้วอยากจะวิ่งเปิดประตูไปตากฝนเดี๋ยวนี้เลยเลย
เออเนาะแบบโหอันนั้นก็ฟินมากเลยอ่ะ
นะก็เปลี่ยนเป็น feel ดีเหมือนกันค่ะพัดลองแล้วพัดก็รู้สึกว่ามันได้อีกอารมณ์นึงอะ
อืมใช่ ใช่ค่ะมันเป็นอารมณ์ที่ เราเศร้าแต่ไม่เหงาแต่ว่ามันเป็นความรู้สึกที่มันน่าลองที่จะเปลี่ยนแปลงได้
ค่ะฟังแล้วจะฮึดนิดนึง
ใช่ไหม เนาะนิดนิดนิดนึงอะไรอย่างนี้
ค่ะ
นะคะอ่ะพัชชาคะเตรียมตัวนานไหมกับซิงเกิลนี้
ก็ห่างจากซิงเกิลที่แล้วประมาณครึ่งปีนะคะ
อืม
เตรียมตัวนานไหมเพลงต้องยอมรับว่าสำหรับพัดแล้วเนี่ยเพลงที่เป็นเพลงเร็วจะ ยากกว่า
เพลงช้า
ช้าสำหรั
อืม
บตัวพัดเองแล้วก็รวมถึงโปรดิวเซอร์ด้วยค่ะ
<laughs>
เวลามองภาพพัดเนี่ยแล้วมองนึกถึงเพลงช้ามันจะเห็นภาพมากกว่า
ถูกต้อง
ใช่แล้วก็พอมาทำเป็นซิงเกิลที่เป็นเพลงเร็วเนี่ยก็เลยต้องประชุมกลับไปกลับมากันหลายทีค่ะว่าจะ
อืม อืม
เป็นเพลงเร็วที่พูดเรื่องไหนดีอย่างพัดสมมติว่าพัดยกตัวอย่างว่าเป็นชานี้คนก็จะเห็นภาพ เพลงเร็วชัดใช่ไหมคะเพราะว่าเขาดูเป็นคนมี่สีสันสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถูกต้องมากใช อือหือ
ก็เลยรู้สึกว่า งานยากแล้วที่จะต้องร้องเพลงเร็วแล้วเราจะเล่ายังไงดีให้คนดูเขาฟังคนฟังแล้วเขารู้สึกดีไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อื
ก็เลยออกมาเป็นซิงเกิลนี้ก็
ม
จริงๆแล้ว demo เนี่ยหลายรอบแล้วก็อัดซ้ำสองรอบด้วยแก้แล้วแก้อีกจนกว่าจะได้ออกมาก็ใช้เวลานานเหมือนกันค่ะเป็นประมาณสองเดือนเกินประมาณนั้นนะคะ
ค่ะ โอ้ อืม เนอะเพราะว่ามันเหมือนเป็นการเปลี่ยนลุคของพัชชาเลยก็ว่าได้
ค่ะ
เนอะเหมือนเปลี่ยนสไตล์ไปเลยแต่ว่ายังไงพัชชาเธอก็ยังเปรี้ยวเหมือนเดิมเลยนะ
ค่ะ
สวยน่ารักแล้วก็เซ็กซี่มากๆเลยด้วย
ขอบคุณค่ะ
นะคะอ้าวแล้วเพลงนี้ทำ MV แล้วยัง
ยังค่ะแต่ว่าเดี๋ยวก็ถ่ายทำเร็วๆนี้ละค่ะ
อืมนะคะก็รอติดตาม MV ของพัชชาโลกใบใหม่ไม่มีเธอด้วยนะคะสำหรับซิงเกิลนี้นะคะพัชชามีส่วนอะไรกับซิงเกิลนี้บ้าง
ค่ะ ก็อย่างที่บอกค่ะว่าพอเวลามาทำเป็นเพลงเร็วปุ๊บเนี่ยนึกภาพไม่ค่อยเห็น
อืม
ไม่ชัดแล้วก็พัดเองก็แบบ ทำยังไงให้มันรู้สึกเราร้องแล้วมันตรงกับความรู้สึกของเราไปไปมามาเนี่ยพอเวลา เราได้ demo มาแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็ยังรู้สึกว่าเอ๊ะมันยังติดอะไรอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยลองเขียนเนื้อที่
อืม
ตัวเองรู้สึกกลับไปบางท่อน
อ
เขียนลือง
ม
กลับไปให้พี่ๆโปรดิวเซอร์เขาดูแล้วแบบจริงใจจริงเนี่ยคือแค่อยากจะเป็นไกด์ให้ว่าเนี่ยพัดว่าพัดมองแบบนี้แบบนี้แล้วก็อยากจะใส่เรื่องนี้เข้าไปในเพลงแต่ว่าผลปรากฏว่าพี่เขาก็ให้ผ่านค่ะเขาก็แบบ
อืม อืมค่ะ
งั้นก็ท่อนนี้ก็เปลี่ยนเป็นเนื้อที่พัดเขียนละกันอะไรอย่างนี้ก็เลยเหมือนเป็นอีกก้าวหนึ่งเนาะที่
อืม
ไม่กี่บรรทัดแต่ว่าก็เริ่มรู้สึกว่าไปเขียนเพลงก็พอจะ
นะได้อยู่เพราะ
มีคนปล่อยผ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หวังว่าสักวันหนึ่งจะได้แบบเขียนเต็มเต็มเพลงค่ะ
นะอะไรประมาณนี้ ค่ะก็จะรอฟังเหมือนกันนะว่าเพลงที่พัดชาแต่งออกมาแบบเต็มเพลงเลยด้วยเนื้อหาทั้งหมดนะคะกลั่นออกมาจากตัวพัดชาเนี่ยก็รอฟังอยู่ด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะ
นะเอาล่ะนะท้ายนี้อยากให้พัดชาขอรหัสดาวน์โหลดเพลงนี้หน่อยได้ป่ะ
ได้เลยค่ะก็
อืม
กด2222นะคะเลข2 4ตัวค่ะในระบบ
อืม
True Move S นะคะโทรไปแล้วก็บอกชื่อเพลงได้เลยหรือว่าถ้าสมมติว่าบอกว่า เพลงของพัดชาทุกเพลงอย่างนี้จะ
ค่ะ
รักมากนะคะ
อันนี้นะนิดนึง
ค่ะ
นะคะ ก็แล้วเราจะติดตามผลงานของพัดชาได้จากช่องทางไหนบ้างจ๊ะเนี่ย
อย่างแรกเลยค่ะก็ truemusic.com นะคะดาวน์โหลดอย่างถูกกฎหมายได้ที่นี่ด้วย
อืม
ค่ะซิงเกิลนี้แล้วก็ทาง Facebook มีแฟนเพจค่ะชื่อพัดชา
ค่ะ
Voice PATCHA แล้วก็ Voice ที่แปลว่าเสียงค่ะ
อืมค่ะเพราะว่าเราก็เป็นหนึ่งในแฟนคลับของพัดชาด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะคะท้ายสุดนี้เลยค่ะพัดชาอยากให้พัดชาฝากผลงานกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดของพัดชาให้กับเราชาวยุทธ106ด้วยค่ะ
ก็ ฝากทุกๆซิงเกิลมาแล้วนะคะพอมาถึงซิงเกิลนี้เนี่ย พักความเศร้าไว้สักแป๊บหนึ่งค่ะ
นิดเดียวนะพักแป๊บเดียวนะ
นั่นแหละสิซิงเกิลหน้าปรากฏมาเศร้ากว่าเดิม
<laughs> ไม่แน่เนาะ
นะก็เปลี่ยนบรรยากาศกันดูบ้างค่ะมาฟังพัดร้องเพลงที่
ค่ะ มีจังหวะ
รู้สึกดีแล้วก็ยิ้มได้กับซิงเกิลนี้นะคะก็ฝากเอาไว้ด้วยค่ะคราวนี้ก็เป็นอีกบทบาทที่ตั้งใจทำนะคะลองไปหากันดูซิว่าประโยคไหนกันแน่ที่พัดแอบไปแต่งเอาไว้ในเพลง
อืม อุ๊ยจริงป่ะ
ค่ะ
ต้องไปแอบหาดูนะคะเพราะว่าถ้าหาแบบโจ้งๆเนี่ยน่าจะไม่เจอเนาะ <laughs>
นะเดากันดูค่ะเดากันดู
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณพัชชามากๆนะคะที่แวะเวียนมาพูดคุยกับเราชาวยุทธ106แล้วก็หวังว่าเราจะได้ร่วมงานกันอีกนะจ๊ะ
แน่นอนค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะพัชชาสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสาวคุณภาพที่จะบอกว่าเสียงของพัชชานะคะจะเป็นผู้หญิงเสียงสวยที่มีเอกลักษณ์ในการร้องเพลงมากๆนะคะแล้วก็เพลงของเขาทุกเพลงเนี่ยนะก็ มีความหมายถ่ายทอดออกมาได้ถึงอารมณ์เลยจริงๆด้วยค่ะแล้วก็ซิงเกิลใหม่ล่าสุดของเธอด้วยโลกใบใหม่ไม่มีเธอจากพัชชานะคะ